สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับยิมโนจานบินหรือยิมโนคาเลเซียมลาโกเนเซ่ค่ะ เป็นยิมโนเป็นที่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่บีเนี่ยชอบเพราะว่าน้องเนี่ยไม่มีหนามให้ตำมือเลยนะคะ บวกกับรูปทรงที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีหนามนะคะ แต่ว่าหนามของเขาเนี่ยจะเรียบไปกับลำต้นนะคะ จะไม่ตำมือเราเนาะ อีกทั้งมีรูปทรงแบนๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับจานบินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้ามองด้านบนอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะความสวยของเขานะคะ ให้ดอกเป็นสีขาว หรือว่าสีขาวออกชมพูนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วยิมโนสายพันธุ์นี้นิยมจะเลี้ยงดูต้นเขานะคะ เพราะว่าต้นเขาจะสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะคะ ดอกไม่ต้องบานก็สวยนะคะ ดูทรงดูต้น บวกกับสีต้น ที่มีเอกลักษณ์ของเขานะคะ จะไม่ใช่สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปทรงเนี่ยภูของบ้างของเขาเนี่ยจะแตกต่างกับแคคตัสสายพันธุ์อื่นนะคะ เป็นลักษณะลำต้นที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ บางเขาจะสวยมากๆเลยเห็นไหมคะ หนามเขาก็จะเรียบไปกับลำต้นแบบนี้นะคะ หรือว่าแนบไปกับภูแบบนี้นั่นเอง จัดเป็นยิมโน ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่า ปลูกกว่าจะโตเนี่ย น้องเขาเนี่ยจะโตช้านิดนึงนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้เนาะการเลี้ยงดูนะคะ ควรที่จะเลี้ยงดูให้ได้รับแสงแดด 5-6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ภายใต้การกรองแสงนะคะ 50% เพราะว่า ขนหนามของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีปกคลุมนะคะ ถ้าได้รับแดดตรงๆเนี่ย จะทำให้ผิวของเขาเนี่ยไหม้ได้นะคะ การรดน้ำนะคะ รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ หรือ 5-7 วันครั้งนะคะ สำหรับบีนะคะ ถือว่าน้องเนี่ยเลี้ยงง่ายนะคะ หมั่นเปลี่ยนดินให้เขาทุกๆ1ปีนะ แล้วก็เติมปุ๋ยให้ทุก6เดือนนะคะ อย่าลืมใส่ยากันแมลงกันเพลี้ยแป้งด้วยนะคะ และนี่ก็คือยิมโนจานบินนะคะ ที่เป็นยิมโนที่สวยอีกหนึ่งต้นเนาะ ก็ เป็นยิมโนที่บีเนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่เนี่ยนะคะ ได้ลองซื้อมาเลี้ยงดูเนาะ สำหรับใครนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับยิมโนจานบินเนาะ ใครอยากให้บีเนี่ยทำคลิปรีวิวแคคตัสสายพันธุ์ไหนนะคะก็ลองคอมเมนต์กันมาเนาะสำหรับวันนี้นะคะบีฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ